ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมวันนี้จะพาเพื่อนๆไปรับประทานข้าวเปียกที่
ถ้วยละเท่าไหร่นะครับ
เชียงคานกันนะครับ
ถนนคนเดินเชียงเอ่อไม่ใช่เชียงรายนะครับเชียงคานนะครับถนนคนเดินเชียงคานครับ มีร้าน นะครับข้าวเปียกชื่อดังนะครับ อยู่เชียงคานซอยที่ยี่สิบนะครับตรงข้ามกับ โรงแรมหรือว่าเกสต์เฮาส์ที่ชื่อว่า เอส เอ เอ็ม เอส เชียงคานนะครับ ร้านซอยซาวนะครับ
ราคาไม่แพงนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นที่ สามสิบบาทนะครับข้าวต้ม มีไข่กระทะมีข้าวเปียกนะครับสามสิบห้าบาท มุมนี้เป็นมุมกาแฟมีชาโอวัลตินนะครับ ทางร้านนั้นไม่มีเวลามาชงให้นะครับต้องชงเองแล้วก็ ค่อยไปบอกทางร้านว่าชงอะไรรับประทานบ้างครับส่วนเส้นนั้นทำเองครับ ตรงนี้คือเส้นสดนะครับถ้าจะซื้อไปเป็นของฝากนั้น เก็บไว้ได้ไม่เกินสองวันนะครับจะเสียแล้วเพราะว่าทางร้านนั้นทำสดใหม่ทุกวันครับ
ปรุงข้าวเปียก ร้านเราเปิดตั้งแต่หกโมงเช้า ปิดสามทุ่ม นะครับ ขายดีมากนะครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่มีถนนคนเดินนะครับร้านซอยซาวนะครับ นี่ของพี่ป่ะ แต่พี่ยกไปเองก็ได้ครับ อ่า โอเคปลาลง
ต้มเส้น ต้มเส้น เนาะ เดี๋ยวมันก็หายแป๊บเดียวมันก็ย่อยแล้ว
เข้าไปนะ
เมื่อมีโอกาสไปเที่ยวเชียงคานเพื่อนๆอย่าลืมแวะรับประทานนะครับร้านซอยซาวเป็นอีกร้านหนึ่งที่ชื่อดังในอำเภอเชียงคานครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติรับชมสวัสดีครับ